เฮ้ย ครัวแบบนี้จะไหวเหรอ
โหยนี่มันแกล้งกันชัดๆที่โรงครัวของธิดามาริกานะหรูหราเครื่องมือครบเนี่ยแล้วดูโรงครัวให้เอื้อยสิ
เอื้อยทำได้ เราเองก็ไม่ได้สูงสัก ไม่ได้ทะนงตัวอะไร
เอ้ยทำขนมหลวงเป็นเหรอ
เออนั่นสิมันต้องใช้ฝีมือแล้วก็ความประณีตมากเลยนะเอื้อย
ทุกคน ลืมคนสวยคนนี้ไปหรือเปล่า
ยายสอง ร้อนแล้ว
ยายไม่นั่งทางนี้เถอะจ้ะแน่เอื้อยก็เอื้อยคนเดิมนี่จ๊ะ ยังไม่ได้รับยศถาอะไร
แล้วคิดหรือยังว่าจะทำขนมอะไร
เอื้อยอยากทำขนมหลวงเพื่อถวายองค์เหนือหัว
แค่พูดก็ดูอลังการแล้วเอ้ย
ขนมอะไรวะ
อยากทำขนมที่มีความหมายและสวยงาม สื่อถึงความอ่อนน้อมแต่แฝงไปด้วยความยิ่งใหญ่จ้ะ
โอ้โห เอาขนาดนั้นเลยเหรอแต่ข้ารู้แค่วิธีนะ ไม่เคยทำอะไรที่ปราณีตขนาดนี้มาก่อนเหมือนกันวะ
ยายจ๊ะเท่านี้ได้หรือยังจ๊ะ
ได้แล้วมั้ง หอมแล้วหอมแล้ว
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง